มาเข้ามาดูยัง เข้ามาดูแสดงตัวด้วย ใช่เราไหมที่ขันคอยังไม่ได้อ่ะ ดูดิดูดิ ใช่เปล่าใช่เปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับแกงแกง แล้วมันจะออกไปบอกในเพจยังไงวะ มีคนถามมาอยู่ว่าตั้งคอยังไงเดี๋ยวตั้งให้ดู หัวฟูเลยสัตว์ยังไม่ได้อาบน้ำ มาย่างหนุ่มๆ ไอเนี้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่โคราชเปล่าอยู่โคราชจะฝากเด็กคนนึงไปขันให้หน่อย กวนตีนดูหน้าด้วยสัตว์เดี๋ยวล่อให้ มาไอ้หนุ่มนั่นมายังวะบอกให้เข้ามาดูในไลฟ์เนี่ย มายังมาแล้วแสดงตัวหน่อยเร็ว รอก่อน บางคนมันขันไม่เป็นไงมันก็ยากไงบางคนไม่เคยขันอะไรอะไรเลยอ่ะเออ มันไม่ได้เว้ยมนุษย์เรามันต้อง เนาะ มันต้องทำซะหน่อย ผิดเองแหละที่กูไม่ได้สอนทำคลิปสอน แล้วกูถอดคอรอเลยอ่ะมึงจะเข้ามาไหม จะถอดคอก็คลายตรงนี้ก่อนไม่ใช่ไปคลายฝาปิดตะเกียบฟอกแคปอะ ไหนดูดิมายังมายัง จากคอแข็งกินเหล้าบ่อยๆไอ้ตั้ม มายังวะแล้วกูจะออกไปยังไงอะ เนี่ยบางคนแม่งขันไม่เป็นอ่ะไอ้ฟ็อกแคปอ่ะฝาปิดตะเกียบแม่งพังหมดเลยนะเว้ย จริงๆก็จะบอกว่ามันไม่ต้องใช้หลักช่างอะไรมากมายหรอก คือเข้าใจว่าบางคนมันไม่เป็นก็คือไม่เป็นเราเราเรามาทำให้ดู เข้ามายังหนุ่มแสดงตัวดิ เว้ยกูมาตั้งคอจักรยานมึงมาคอแข็งอะไรกันเนี่ยฮะ เอามีคนดูไหมเนี่ยมันไอ้นั่นอยู่ไหนเข้ามาดูยังจะได้ทำตามกัน ไหนว่าดูอยู่เปล่าพิมพ์ดิพิมพ์ดิ เฮ้ยแล้วมันออกไปไปพิมพ์ได้ไหมวะแป๊บหนึ่ง รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ตัดตะเกียบยังไงครับเดี๋ยวฟันแทะ เอาฟันแทะ เอาฟันแทะเอาค่อยๆเอาฟันแทะเหล็กเอาเดี๋ยวมันก็ขาดเว้ยตะเกียบอะตัดยังไง ไปดูไปดูสอนไปแล้วเฟกกี้ร้อยแปดสิบอะในช่อง YouTube มายังเดี๋ยวรอไอ้แก๊งไอ้นั่นมาก่อน มายังเด็กน้อยนั่นมายัง ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้จะมาสอนเนี่ย เนี่ยตั้งแฮนด์ ตั้งแฮนด์ใส่แฮนด์ใส่คอเนี่ยบางคนแม่งยังใส่นี่อยู่เลยที่เด็กน้อยส่งมาบางคนนี่ เห็นไหม stem กับแฮนด์ stem เอาไว้ตรงกลาง ไม่ใช่ไว้ ริมนี้เห็นเนี่ยไว้ริมนี้ไว้ยังไงแล้วเล่นมันไม่รู้เลยไงว่าว่ามันมันอยู่มันต้องอยู่ตรงกลางมันไม่อยู่ริมฝั่งใดฝั่งหนึ่งเออ มายัง ดูก่อน บางคนแม่งขันผิด เอาไก่แค่ตรงนี้ก่อนนะ เนี่ย stem อะกับแฮนด์เนี่ย stem กับแฮนด์แม่งขันยังไง เหมือนขันน็อตไอ้น็อตล้อรถยนต์อะ ทะแยงมุมกันหนึ่งสองสามสี่อย่างงี้งี้งี้ไป แล้วค่อยอัด เออแล้วให้ดูให้แม่งตรงกันมึงเห็นไหมเนี่ยมันต้องตรงกัน ฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ย คือไงมันไม่ให้มันกินไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะพอเข้าใจปะ มายังวะไอ้เด็กนั่นอะ ของพวกนี้มันต้องเริ่มเว้ยมันไม่ยากเลยแม่งอยากบินไปทำให้เลย คือเข้าใจว่าคนมันไม่เป็นก็คือไม่เป็นอะเนาะ เออ ตามนั้น นี่ใครเพิ่งเข้ามาเห็นสไตล์กูคิดว่ากูบ่นกูบ่นกูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเออ ในช่องกูก็เป็นอย่างนี้นะ ดูก็ดูไม่อยากดูก็ออกไป <laughs> ไอ้สัตว์ มายังก็ลอยเด็กนั่นน่ะนี่จะไปอาบลงอาบน้ำ ออกไปข้างนอกมั้งแล้ว สวัสดีแก๊งแก๊ง เดี๋ยวจะทำคลิปสอนประกอบแม่งทั้งคันให้ดูเลย จบๆไป ทรงผมทำยังไงครับ นอนคุกโคลนในที่นั้นมันก็เป็นอย่างนี้เอง คือมีน้องคนหนึ่งเขาบอกมาว่ามันตั้งยังไงขนาดมันใส่ไปแล้วนะเนี่ยเห็นปะวะ อ่ะ ใส่ไปแล้วแล้วเขางัดเขาอัดอยู่แค่เนี้ยเนี่ยใช้ฝั่งอย่างนี้อัดอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ทางนี้นะ ใช้ด้านยาวอัดไปอ่ะแล้วก็แบบบอกกูบอกตึงๆมือเขาก็ตึงๆมือจริงๆ เขาก็อัดไปของเขาแค่เนี้ย ปึ๊บพี่ครับมันยัง ปึ๊บปึ๊บยังหมุนได้อยู่เลย แล้วมึงก็อัดอีกหน่อยดิหนุ่มเอ้ยมายังเข้ามายัง ได้บ่นทีเดียว ไม่เข้ากูตั้งโชว์นะมึงไปดูรีรันเอานะงั้นนะ อ่ะใส่ไปแล้วใช่ไหม ไอ้ fork cap อะฝาปิดตะเกียบอะ จริงๆไม่ควรจะต้องพังอะไรมากมายหรอกถ้าคน คือจะบอกว่าไงวะ มันมี trick กับมันไม่ได้ยากอะไอ้เฮ้ย มึงก็ดูดิมึงขันอะไรมึงจะขันตรงนี้มึงจะเอาคอออกใช่ไหมมึงก็ต้องขาคายตรงนี้ออกก่อน อยู่ดีมันหนีบอยู่ตรงนี้มันจะออกให้มึงไหมเนี่ยตรงเนี้ย fork cap ฝาปิดตะเกียบมันจะออกให้ไหม บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องแม่งพังหมดเลย อันหนึ่งก็ห้าหกร้อยไม่ถูก บอกเข้าใจปะ สวัสดีครับสวัสดีครับแก๊งๆทุกคนสวัสดีครับนี่มาสอนนิดหน่อยเอาคร่าวๆเดี๋ยวทำลงช่องอีกทีวันหลัง พอขัน เอาล่วงแล้วชิบหาย แม่งพอเราคลายเสร็จอ่ะ ก็ขันออกมาได้เลยไอ้ fork cap เนี่ยฝาปิดตะเกียบแม่งเอ้ยยากตรงไหน แต่เข้าใจแหละคนไม่เป็นก็คือไม่เป็น เข้ามายังวะ เออช่างมันดูเอา กูก็ตั้งคอกูไว้ดิบดีแล้วก็ต้องมาขันออก อ่ะพอคลายออกมาแล้ว บางคนก็เบอร์แปดบางคนก็เบอร์หกเท่ากับ น็อตคอเลยนะหกเหลี่ยมอ่ะแต่ของกูใช้เบอร์แปด พอคลาย stem แล้วก็มันจะขันได้ง่าย ตึงตึงมือ ตึงมืออีกอะตึงมือของพี่คือยังไงครับตึงมือ กูไม่อยากให้มึงขันคอแตกอะกูต้องบอกให้ตึงมือไง ตึงมือแต่ละคนไม่เหมือนกัน กำลังดี อ่ะลองดูดิมันแบบสูตรกูนะ มันเด้งกลับมาไหม เออถ้ามันเด้งกลับมานี่มันกำลังดีมันไม่ฝืด มีอีกทางหนึ่งที่จะรู้ได้คอนไม่คอนอะมือมึงอะจับไอ้ตรงคอไว้ ดันดูเออเนี่ยมันกึกๆอยู่เห็นไหม มึงจะรู้เองอะมันมันคอนหรือไม่คอนมึงก็อัดไปต่อดิมึงอย่าเพิ่งคลายมึงอย่าเพิ่งขันอัดตรง stem นะ อัดไอ้ fork cap ไปก่อนฝาปิดตะเกียบ แล้วก็จัดทรงคอให้มันตรง อ่ะค่อยๆอัดไป ดูว่าเออมันลื่นไหม ถ้าแม่งอัดแน่นไปแล้วปืนแตกอีกนะไม่รู้นะ เนี่ยดันดูเออเนี่ยโอเค ไม่กึกกักกึกกักแล้วเมื่อกี้มันกึกกักกึกกักไง เสร็จ เสร็จจากอัดฝาปิดตะเกียบแล้วใช่ไหม พอกูอัดไปแล้วแล้วตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ปึ๊บโอเค คราวเนี้ยเบอร์หกมึงอะขันเลยนี่หนึ่งสอง เนี่ยกูเห็นเขาขันแค่นี้เองเปื้อ พี่ครับ เปื้อพี่ครับแล้วแม่งยัง เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่เลย ออกแรงหน่อยดิ มีแรงแค่นั้นเปล่า ออกแรงหน่อยหนุ่ม มันไม่ใช่แบบเกลียวตั้งเข็มทิศนะเว้ยมันเป็นเกลียวที่มันต้องอัดใช้แรงเออ อัดเข้าไป บางทียังไม่รู้ว่ามันสุดหรือเปล่า พูดได้ง่าย stem ตรงเนี้ยมันเป็นตัวหนีบของตะเกียบเว้ยเนี่ยเนี่ย stem เนี่ยมันเป็นตัวหนีบของตะเกียบอันนี้คือฝาปิดตะเกียบ หมุนเพื่อให้อะไรเพื่อให้ตะเกียบ กับคอเนี่ยมันมันมันคับมันอยู่ในเนี้ยมันคับกันมันคือมันให้มันแน่นอ่ะเออไอ้บนนี่ไม่เกี่ยวบนนี้มันอยู่กับแฮนด์ พูดได้ง่ายเลยจะคลายคลายตรงไหนก่อนครับแก๊งๆวันนี้ครูนัทโลจะมาสอน จะถอดหรือคอเบี้ยวคลายตรงนี้ก่อนนะ stem ตรงนี้นะน็อตล็อกตะเกียบเนี่ย พอคลายเสร็จมึงมาตั้งตรงนี้แล้วมึงก็เตะล้อให้มันตรง ตั้งไปทำที่กูบอกเนี้ยตั้งไป พอตั้งเสร็จปุ๊บอัด ใช่ไหม ทำให้มันแบบเออไม่ไม่หลวมไม่อะไรอ่ะ เอาแล้วมันเป็นอ๋อ เออหวัดดีแล้วก็ อัดเลยคราวเนี้ยตั้งเสร็จอัด อัดน็อตข้างเนี่ยน็อตที่มันรัดกับตะเกียบอ่ะแค่นี้มันไม่ได้ยากหรอกเนาะ ใครว่าใครที่ปากอ่ะมึงดูหน้าเขาด้วย เดี๋ยวนี้คนคนตีนเยอะนะเดี๋ยวกูคนตีนกว่ามึงอีก ร้อนไอ้สัตว์ มึงอย่าไปขำเขาไอ้เหี้ยคนมึงอะตอนพวกมึงยังไม่เป็นอะ ไอ้เหี้ยใครมาสอนมึงเออมึงต้องคิดถึงจุดนั้น เหมือนมึงตอนมึงซี่อะ ฮะมึงจะต้องดูหนังเอ็กก่อนเลย ไอ้ห่า แม่งแบบกูก็เข้าใจไว้ว่าบางคนเขาไม่เป็นจริงๆก็ต้องมาสอนมึงจะมากวนตีนอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไว้ไอ้เหี้ยเนี่ย จิรโชติ ดาราเพลง เดี๋ยวกูตามถึงนครสวรรค์เดี๋ยวมึง กวนตีนได้ดูหน้ากูด้วย เก๋าเหรอ เก๋าเหรอหนุ่มเก๋าเหรอ ไอ้แบงค์ยังไม่ได้ส่งของให้เลยนะแบงค์อะ แป๊บหนึ่งน่าจะพรุ่งนี้แหละ วันนี้มาทำไอ้ตั้งคอให้เด็กๆดูก่อน ไอ้ไอ้ไอ้จิรโชติชอบใจไอ้สัตว์ เดี๋ยวตีนครสวรรค์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอา บางคนไม่เหมือนกันเมื่อกี้ นี่ฝาปิดตะเกียบกูมันใช้เบอร์แปดมั้งเออนั่นแหละแล้วก็อัดเอาไอ้เหี้ยยากห่าเลย คือต้องเข้าใจว่าคนไม่เป็นก็คือไม่เป็นอ่ะ แต่กูก็ไม่ได้เป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอกเว้ย ไอ้หนุ่มนี่เข้ามาแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ คอแข็งไหมพี่ออสอยากอยากอะเอาอีกคนนึงไหมพี่ออสอะเดี๋ยวเดี๋ยวเชียงใหม่แตกอะวิวฮงวิวเฮาส์ กระจายหมดอะนัดโลไปอะฮะ อ่ารอตะคอกูไม่ตรงไปแล้ว อ่ะไม่ยากอ้าวไอ้เหี้ยทำไมมันมันบอกว่ามันต้องกลับกล้อง เอ้ยไม่ได้อาบน้องอาบน้ำมาเนี่ย สวัสดีครับแก๊งๆอันนี้มาไลฟ์ไลฟ์ให้ดูให้น้องๆดูอยู่ว่า มันตั้งคอยังไงบางคนมันตั้งไม่เป็นจริงๆก็คือไม่เป็นจริงๆ จะให้ไปร้านจักรยานก็กลัวเขา เสียเวลาก็เลยแบบมาไลฟ์ให้ดู มีอะไรคุยจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะตั้ง คือยังไงเดี๋ยวจะทำลงคลิปดีๆสักทีไอ้พวก ที่มันขัดทำยากๆไอ้ที่ตั้งดุม free quarter ยังไงให้มันวืดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ตั้งคอก็แม่งปัญหาโลกแตก <laughs> อากาศมันร้อนพี่อากาศมันร้อนพี่ออส เมื่อกี้เด็กคอนหวานคนตีนไงเลยจัดไปหนึ่งบทผลงานเพลงอืม แหมคนตีนไม่ไม่เกรงใจหนวดเขากูเลย <laughs> เออไว้วันหลังก็ไลฟ์ในเพจดีกว่าเนาะตอนแรกแม่งไลฟ์ขายของใน ในในในอะไรวะใน Facebook ส่วนตัวไงแล้วแม่งเสือกเปิดเพลงไอ้เหี้ยลืมมันก็เหมือนกับ YouTube นี่หว่าเดี๋ยวนี้แม่งลิขสิทธิ์แม่งแรง แม่งบอกจะดับ ดับเสียงบางช่วงบางตอนก็เลยลบแม่งไปเลยเลยไม่ให้ไม่ไม่ได้มีไว้ให้ rerun ดู rerun กันไง สวัสดีครับผมสวัสดีครับอบังสวัสดีครับ ไอ้จิตรโชติเดี๋ยวมึงโดนไอ้ติมหรือไอ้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 เนี่ยเดี๋ยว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  ไอ้ พี่น้องตระกูลเฮ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คนตีนน่ะแย่งเฟรมวอลลุ่มกูมึง เอามีอะไรจะถ่ายไหมจากกับ BMX นิดหน่อยวันนี้อ่ะไหนไหนก็ไลฟ์มาละ มีไหมมีไหม อยู่นี่ขนาดไม่ได้บอกคนดูต้องสองร้อยกว่าคนโอ้ยโด สองร้อยล้านนะสัตว์ เออคิดถึงกูคิดถึงพวกมึงอะ hop barspin ก่อนปิดไลฟ์ ดูส้นตีนด้วย อีแตะ วันพุธไปรอริมน้ำไม่เห็นมาเลยกูจะรู้ไหมแล้วมึงมาเพื่อนฮะ ไอ้วันที่สิบนะกูไปกำแพงนะยกแก๊งไปเลยพี่โลกอะ เตรียม เรายาปาปิ้งก็อย่าให้ขาดรู้ปะน่ะ นะรู้ปะ อ่ะจบไลฟ์อ่ะไอ้เฮียมีคนขอว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จะทำได้ป่ะนะ เห็นปะ แหมหาเรื่องให้กูเจ็บตัวเก่งนะพวกมึงเนี่ย ขันแน่นยังยังไม่รู้เฮีย รอไปทำไงอะฮะ ไอ้เจ็บตัวไปทำไงอะอีแตะด้วยอะเออ หาย ยกล้อตกปลาได้ไหม แค่นี้พอได้ไหม แค่นี้พอได้ไหม กูไม่ได้ไป เออเจอกันนู่นกำแพงก็พูดวันนี้วันที่สิบกูไม่ได้ไปให้กูว้าไปไหนล่ะ เรายาปาปิ้งอย่าให้ขายหนุ่ม แจกอะไรอีกแล้วกูมันไลฟ์โชว์แจกอีกแล้วมึงเอาของฟรีอย่างเดียวเพื่อนโอ้โห แจกเก่งซื้อเก่งเหมือนแจกไปเนี่ย เฮ้ย รู้บาร์สปินได้หรอวะ ล้มนี่มีฮานะมึง เป็นยังไงไม่ล้มว่ะ บอกแล้วกูนัดโลครับ นี่ดูแตะด้วยนะดูแตะด้วยนะ ฮะจบยังพอใจยังไอ้แบงค์ใครว่าขอฮอบบาร์ เห็นไหมเห็นไหม พี่แล้วพี่สดไอ้น้อง เฮ้อ หืมเป็นไงเป็นไงนครสวรรค์นะเป็นไงเจอกูอะเป็นไง แบงค์น่าจะพรุ่งนี้นะแบงค์เป๊กอะ เป๊กน่าไม่ใช่ไม่ใช่เป๊กเหล็กหรอเป๊กอลูอะ เนี่ยของแจกของมึงอะหมื่น sub อะกูรอไว้เนี่ย เป๊กเป็นเป๊กอลูนะแม่งเบาอยู่ แนะนำไปไกลกายเหล็กกายบล็อกกายแบบ skate park อะได้อยู่แต่อย่าไปกายพวก spot เยอะเดี๋ยวมันจะแหว่งมันจะแตกได้ นะ ของแจกเยอะ หมื่น sub อะหมื่น sub ว่ากัน มีโซ่เก่าด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปโซ่อะเออ ไม่มีพวกมึงก็กูก็ไม่มีกูวันนี้หรอก อะไรอีกอะไว้เจอกันพี่ชายเอาเทพต่อไป แหมนึกว่าจะให้กูเล่นท่าอีกอะไอ้เหี้ย เย้ชอบใจอะดิ อ่ะ พอพอขำๆพอเนาะเดี๋ยวไว้ไลฟ์ขายของหรือแจกของกันแล้วก็หมื่น sub เดี๋ยวแจกแน่นอน ของของแจกก็นั่นแหละมันมียางอีกนะ ยางอยู่ไหนวะเต็มเลยกล่อง มีแฮนด์ด้วยมั้ย แม่งแจกเก่ง ซื้อซื้อเหมือนคำว่าแจกจะดีไหมมีไหม เออ เจอกันแก๊งๆไปแล้วนะ ซียานะไปละบ๊ายบาย ดูรีรันเอาดูรีรันเอา หยุดยังไงอะเนี่ยชิบหาย ไปทีทิตี้โชว์ไปไปไปเอาทีนึงไปเอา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  งาน เอา พอมันไม่ถึงรอบอ่ะ มันไม่ถึงรอบมันไม่ถึงรอบซียาซียาเจอกันแก๊งแก๊ง subscribe ไลค์แชร์นะอ้าวไอสัตว์นี่มันไลค์ เออฝากช่องด้วยไปซียาหนุ่มๆเจอกัน